ก็จะเป็นเรื่องของการรักษา มะเร็งโดยการใช้วิธีการทางภูมิคุ้มกัน มะเร็งเนี่ยมันเก่งมาก มันมีโมเลกุลหนึ่ง ที่เราเชื่อว่าเป็น PDL1 นะฮะ program cell death ligand 1นะครับ แล้วเราก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มะเร็งมันมี PDL1 เนี่ยอยู่บนตัวมันเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดขาวไปทำอะไรมันไม่ได้แล้วเม็ดเลือดขาวเองที่ไปเจอกับมะเร็งตัวเนี้ย ฝ่อไปเลย อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปเลยทำงานไม่ได้แล้วก็มันจะตายไปเลยนะฮะแล้วมันก็ไม่สามารถกำจัดมะเร็ง
อืม
ได้นะก็เลยมีคุณหมอบอกว่าเพราะฉะนั้นเราน่าจะสร้างโมเลกุลที่ไปจัดการ ลดปริมาณของโมเลกุล PDL1 บนผิวเซลล์เห็นไหม professor สองท่านนี้จากอเมริกาคนหนึ่งกับจากญี่ปุ่นคนหนึ่งก็ได้รับรางวัล Nobel Prize ท่านใช้เวลาประมาณมากกว่า10 ปี พัฒนาจนกระทั่งตอนนี้เป็นยาที่ใช้ในการลดปริมาณ PDL1 โดยการใช้แอนติบอดี นะฮะ professor สองคนนี้เขาทำขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดีและได้ Nobel Prize เพราะว่าช่วยชีวิตคนได้เยอะมากนะเราก็เลยลองเอาเซลล์มะเร็งเต้านมนะที่สองที่ชื่อว่า MDA-MB 231เนี่ย มันรุนแรงมากมันเป็นชนิดที่ก้าวร้าวมันเป็นอะไรที่รักษายากอะไรทำนองแบบนี้ลองเอาเซซามินใส่เข้าไปสินะ
อืม
พอเราเอาเซซามินใส่เข้าไปปรากฏว่าเซซามินเนี่ยมันสามารถไปจัดการกับมะเร็งได้ตรงๆเลยภายใน 24 ชั่วโมงภายใน 48 ชั่วโมงภายใน 72 ชั่วโมงกราฟมันลดลง กราฟมันลดลงก็แสดงว่าการมีชีวิตของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
โอเคไหมในขณะที่เซลล์ปกติเนี่ยมันยังเท่าเดิมคือพูดง่ายๆว่าเซซามินไม่มีผลต่อเซลล์ปกติแต่มีผลทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันตายได้
อืม
เราก็เลยไปดูที่โมเลกุลของ PD-L1 ภาพพูดไปผมยังขนลุกจนกระทั่งบัดนี้ผมยังขนลุกไปด้วยว่า เรากำลังเจอว่าสารเซซามินนะมันสามารถไปลดปริมาณการแสดงออกของสารพันธุกรรม PDL1 ได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วนักวิจัย Nobel Prize ทำงานมาวิจัยเป็น10 ปี 20 ปีนะเพื่อที่จะลดปริมาณของ PD-L1 นะ เขาใช้เงินไปมหาศาลเลยแต่เราสามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยสารธรรมชาติเซซามินน่ะ มันสามารถไปลดปริมาณ มันไปลดปริมาณ PD-L1 ได้ หนึ่งคือเวลาเราจะส่งเสริมให้ใครกินเนี่ยเราส่งเสริมให้ใครกินอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะการกินอย่างต่อเนื่องปริมาณที่มันสะสมในร่างกายเรามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เข้าใจใช่ไหมฮะ
อืม อืม
สองเรากินในเชิงของการป้องกัน นะฮะคือไม่ใช่คุณกินแค่2
ครับ
วัน 3 วันคุณกินแค่สัปดาห์หนึ่งไม่ใช่ขอสรุปอันนี้นะครับ Picture as a thousand words one video clip as a thousand picture ถ้าเรามาดูกันจริงๆเราก็จะเห็นได้ว่าข้างซ้ายมือเนี่ย เป็นของเขา แต่ข้างขวามือ นะฮะพร้อมๆกันเนี่ยคุณมาดูนะฮะเห็นไหมมันเป็นภาพที่เหมือนกับ จะให้บรรยายว่ายังไงดี
อีก
มัน compatible กันอะ
ครับ
แต่อันนี้เขาใช้สิ่งที่มันทำงานวิจัยเป็น10 ปี แล้วต้องใช้เป็นแอนติบอดีแต่ของเรากินเข้าไปอ่ะมันยังง่ายกว่าขนาดไหน
ครับ
นี่คืองานวิจัยที่อัปเดตสุดๆที่คืองานวิจัยที่แบบสุดยอดสุดๆ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครทำได้ตอนเนี้ย
ผมฟังเสียงอาจารย์อาจารย์ตื่นเต้นมากครับผมก็เพราะว่ามันเทียบเคียงกับรางวัล Nobel Prize เลยโดยที่ไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องรอใช้เวลาถึง10 ปีแต่เราแค่กินมันทุกวันเป็นอาหาร
นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ ผมเห็นภาพนี้แล้วผมหายเหนื่อย นักวิทยาศาสตร์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ก็คือผลงานวิจัยนี้ได้ถูกตีพิมพ์และรับตีพิมพ์
โอ้
ว่าเซซามินเนี่ยสามารถเป็นลดปริมาณของ PDL1 ที่ขึ้นในเซลล์มะเร็งเต้านมMDA-MB 231 แล้ว
มันก็เหมือนเฉลยคำตอบด้วยนะครับอาจารย์ว่าทำไมค่นที่ทานคนที่เป็นมะเร็ง
ใช ผมก็เลยจะบอกพอดีเลยเฉลยครับ
คนที่เป็นมะเร็งและทานเอโมราทำไมจึงมีผลที่ดีขึ้น
ชัดเจนเลยคือเราได้ว่าผมกินมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่เม็ดแรกจนถึงเมื่อเช้านี่ผมก็กินนะผมกินมาตลอดเนี่ย ภรรยาผมก็กินคุณแม่ผมก็กิน